สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยจะมารีวิวนะครับ รถ ISUZU D-MAX 3.0 V-Cross Cab นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ปี 2019 นะครับคันนี้ ปฏิพัทธ์ออโต้เรานำเสนอรถสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวนี้ 4 wheel นะครับ Cab 4นะครับผมตัวนี้นะครับ ปี 2019 นะครับ เดี๋ยวเราไปชมรถกันนะครับ ก่อนชมรถฝากกดติดตามให้เซลโยด้วยนะครับ ไล่มาที่ตัวด้านหน้าเลยนะครับ เป็นโลโก้ ISUZU สวยงามนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับผม ตัวไฟก็เป็นไฟ daylight นะครับผมเวลาเปิดมาก็สว่างแจ่มแจ้งนะครับ สวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ได้ไฟตัดหมอกนะครับผมไฟตัดหมอกข้างหน้านะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวสวยงามมากนะครับ สวยงามเลยแม็กเป็นแม็กอลอยศูนย์จากเดิมนะครับ ได้ยางใหม่นะครับซูแม็กนะครับผมตัวนี้ คิ้วกันศาสตร์นะครับ ใส่มาให้สวยงามเลยนะครับผมบันไดข้างนะครับ สีนี้เป็นสีเดิมเลยครับ สีส้มนะครับ นี่ครับทีเด็ดอยู่ที่นี่ครับ สายลุยครับ diff lock ครับคันนี้ สวยงามมากครับ นี่ครับ คอนโซลภายในเป็นหนังนะครับ ภายในถือว่าหรูหราอลังการเลยนะครับ จริงๆอันนี้ผมบอกเลยนะครับ นี่ครับผม หรูหราจริงครับพวงมาลัย multifunction นะครับ ปุ่ม 4 wheel นะครับ หน้าจอ touch screen นะครับ สวยงามคลิปครับนี่นะครับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับปฏิพัทธ์ออโต้เราขาย ให้ในราคา 739,000 บาทเท่านั้นนะครับ Isuzu D-MAX 3.0 V-Cross Cab เกียร์ manual 4 wheel นะครับ ปี 2019 นะครับ ราคา 739,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจทักเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้เลย